แต่มีความเข้าใจในเรื่องของหลักทฤษฎี แล้วก็มีความสำนึกเท่านั้น แต่ว่าการนำมาใช้เพื่อให้เกิดเป็นจริงเป็นจังนั้น ที่เมืองโบราณแห่งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ที่เราสมควรจะต้องมาตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงกัน แต่วันนี้หมดเวลาครับ คงต้องลาท่านผู้ชม แล้วก็กลับมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม ตั้งใจมั่นพร้อมเพรียงกันได้ไหม เป็นสัญญาใจ ให้เราช่วยรักษา คำพ่อสอนคำพ่อสั่ง ช่วยกันทำให้ได้ดังหวัง ให้เราอยู่ อย่างพอเพียง